สวัสดีนักศึกษาทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอตอนที่ 1 ในรายวิชาการพัฒนาโปรแกรมบนมือถือ ซึ่งในรายวิชานี้ครับสำหรับภาคเรียนนี้ เราจะเน้นการใช้เฟรมเวิร์กที่ชื่อว่า Flutter สำหรับการพัฒนาโปรแกรมบนมือถือเป็นหลักนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอตอนที่ 1 แต่ก็ไม่ใช่เนื้อหาแรกนะครับที่ ทั้งอาจารย์แล้วก็นักศึกษาได้มาพบปะแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เนื้อหาก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำการแนะนำให้นักศึกษาได้จัดเตรียมเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเอง ให้มีความพร้อมสำหรับการพัฒนาโปรแกรมบนมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยนักศึกษาบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักศึกษาเนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่จำเป็นที่จะต้องใช้งานในตลอดทั้งเทอมนะครับ นั่นก็คือนักศึกษาได้ผ่านการติดตั้ง โปรแกรม Flutter ลงบนเครื่องของตัวเองแล้ว แล้วก็นอกจากนี้ก็ติดตั้งโปรแกรม Android Studio แล้วก็ VS Code ตลอดจนติดตั้ง extension ของ VS Code นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทำการทดลองรันตัว Emulator นะครับหรือว่าโปรแกรมจำลองมือถือบนเครื่องของตัวเองนะครับได้ทุกคนแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ครับก็เรายังอยู่ในกระบวนการเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะเรียนรู้กันในตลอดทั้งเทอมนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้คงเป็นกระบวนการสุดท้ายครับ ที่เราจะเตรียมความพร้อมไปด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้ครับในคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการทดลองสร้างแอปพลิเคชันด้วย Flutter เป็นแอปพลิเคชันแรกครับ แล้วเราก็จะลองเอาแอปพลิเคชันนี้รันผ่านตัว Emulator เพื่อให้นักศึกษาได้เห็นนะครับผลของการรันจริงๆ เมื่อรันแล้วเนี่ยนะครับผมจะพูดในเรื่องของการแก้ไขโปรแกรมครับ เมื่อเราเขียนโปรแกรมไปแล้ว เราต้องสามารถที่จะแก้ไขโปรแกรมได้ และข้อดีของ Flutter อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เมื่อนักศึกษาแก้ไขโปรแกรมใดๆนะครับ เมื่อและทำการกด save เนี่ยนะครับ Flutter มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Hot Load นะครับ นั่นก็คือว่านักศึกษากด save ตัว Flutter ก็จะนำเอาผลลัพธ์ที่แก้ไขเนี่ยไปแสดงบนหน้าจอ Emulator แบบทันทีทันใดเลยนะครับ โดยที่นักศึกษาไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดโปรแกรมเดิม แล้วก็ compile โปรแกรมใหม่ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็เมื่อนักศึกษาทำการทดลองรันโปรแกรมแล้วนะครับ ใน part สุดท้ายของคลิปนี้ เราจะมาพูดในเรื่องของวิธีการในการส่งงานครับ ทุกๆ ครั้งที่ผมมอบหมายงานให้กับนักศึกษาหรือว่ามอบการบ้านเนี่ยวิธีการส่งการบ้านก็ยังเป็นเช่นเคยครับ นั่นก็คือเราจะมีการส่งการบ้านผ่าน GitHub นะครับ ซึ่งงานแต่ละงานเนี่ยเราจะสร้างตัว repository บน GitHub เป็นแยกกันเลยนะครับ เป็น1 repo แล้วนักศึกษาก็ทำการอัปโหลดนะครับโค้ดโปรแกรมที่นักศึกษาสร้างเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาไว้ในตัว Remote Repository บน GitHub แล้วก็ส่งลิงก์มาให้ผมนะครับ ผมก็จะทำการโคลนลิงก์เหล่านั้นแล้วก็มาตรวจนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวส่วนที่เหลือในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะทำการสาธิตนะครับ เนื้อหาบทเรียนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาได้ทดลองทำตามไปพร้อมๆกันนะครับเอาละครับนักศึกษาครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเนื้อหาแรกของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการสร้างแอปพลิเคชันนะครับที่โดยใช้ Flutter นะครับผ่านตัว VS Code ขึ้นมาก่อนนะครับ ดังนั้นครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้นักศึกษาเปิดหน้าจอของ VS Code ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าจอเปล่าๆของ VS Code นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ VS Code ที่ติดตั้ง extension ที่จำเป็นนะครับ เอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ extension เหล่านี้เนี่ยในการสร้างโปรเจกต์ของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้นักศึกษามาเช็คให้แน่ใจอีกครั้งนะครับ ที่แท็บ extension ตรงนี้นะครับ ลองเช็คอีกครั้งครับว่านักศึกษาติดตั้ง extension ที่จำเป็นเอาไว้เรียบร้อยแล้วหรือไม่นะครับ เริ่มต้นที่ extension ที่ชื่อว่า Dart นะครับ นั่นก็คือตัว extension ที่ทำให้ตัว VS Code เนี่ยรองรับภาษา Dart นะครับ ซึ่งเป็นภาษาพื้นฐานของ Flutter นะครับสมมติว่านี้ผมเห็นแล้วนะครับว่าผมทำการติดตั้งเรียบร้อย จากนั้นครับก็มาเช็คอีกอันหนึ่งว่านักศึกษาติดตั้ง Flutter เรียบร้อยไหมนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับของผมเนี่ยนะครับทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นปิดหน้าจอนี้ครับ ปิดหน้าจอนี้ แล้วเราก็จะทำการเริ่มสร้างตัวโปรเจกต์หรือว่าโปรเจกต์ Mobile Application ของเราโดยใช้ VS Code กันนะครับ เริ่มต้นนะครับให้นักศึกษาเปิดตัว Command Palette ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ใช้ถ้าเป็นใน Windows ก็ Ctrl Shift แล้วก็ P นะครับก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมา ผมก็พิมพ์ Flutter Flutter นะครับ แล้วก็จะมีตัว choice ให้เราเลือกเนี่ย ผมก็จะเลือกเมนู Flutter New Project นะครับพอคลิกไปที่ Flutter New Project แล้วนะครับ ก็จะปรากฏนะเป็น drop down เมนูให้เราอีก 1 เมนูนะครับ ก็จะมีให้เราสร้างโปรเจกต์ที่เป็นแอปพลิเคชัน เป็นโมดูล เป็นแพ็กเกจหรือเป็นปลั๊กอินนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราเลือกที่แอปพลิเคชันนะครับ ผมเลือกแอปพลิเคชันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเด้งเป็นไฟล์ Dialog ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการเลือกนะครับ ให้เราทำการเลือกตัว Workspace ที่เราจะใช้ในการสร้างโปรเจกต์นะครับ ก็นักศึกษาก็เลือก Workspace นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเครื่องของผมเนี่ย ผมก็จะเก็บพวกไฟล์ source code โปรแกรมเอาไว้ที่ Programming แล้วก็มาที่ Flutter แล้วก็ผมก็จะมี sub directory นะครับ มาที่ Teaching นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมขอลบของเดิมทิ้งก่อนนะ move to trash ไปก่อน โอเคนะครับ มี teaching นะครับ แล้วผมก็เลือกตรงโฟลเดอร์ teaching นี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม select a folder to create the project in นะครับ คลิกไป จากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้ง dialog ให้เราพิมพ์ชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ แต่ว่าหลักการง่ายๆครับ การตั้งชื่อโปรเจกต์ของ Flutter เนี่ยเขาให้เราใช้ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ หรือถ้าหากเราต้องการแยกคำเนี่ย เราสามารถแยกคำโดยใช้เครื่องหมาย underscore ได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า my first app แบบนี้นะครับ ก็จะแยกเป็นคำคำ my underscore first แล้วก็ underscore app นะครับ จากนั้นเนี่ยก็กด enter เอาละครับ ตัว Flutter เนี่ยก็จะใช้เวลาเล็กน้อยนะครับสำหรับการ generate ไฟล์ project ให้กับเรา เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะทำการ generate folder ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นโฟลเดอร์ของโปรเจกต์ที่ชื่อว่า my first project แล้วภายใต้ my first project เนี่ยก็จะมีตัว directory ย่อยๆนะครับที่จำเป็น เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้หน้าที่ของแต่ละ directory และก็ไฟล์ในแต่ละไฟล์นะครับว่ามันมีความหมายอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับพอ generate project ขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็จะทำการเปิดไฟล์ main.dart ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไฟล์ main.dart เนี่ยอยู่ที่โฟลเดอร์ lib ตรงนี้ครับ ซึ่งความหมายของโฟลเดอร์ lib ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เอาไว้เก็บไฟล์ source code ของตัวแอปพลิเคชันของเรานั่นเอง ดังนั้นหากเราต้องการสร้างตัว source code ใหม่ เราก็ต้องมาสร้างภายใต้โฟลเดอร์ lib ตรงนี้นะครับ จากนั้นอพอเรามาดูที่ไฟล์ main.dart นะครับ ตัวไฟล์ main.dart เนี่ยจะเห็นว่าจะมีตัว Source code ที่ตัว Flutter Framework เนี่ยมันทำการ generate ให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งตัวชุด source code ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว Demo Application ซึ่งเขาจะทำการ generate ให้เราเลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอาโค้ดชุดนี้มาดัดแปลงแก้ไขให้กลายเป็นแอปพลิเคชันของเราในอนาคตต่อไปก็ได้ หรือถ้าหากเรายังไม่คุ้นเคยเราต้องการทดลองรันเนี่ยเราก็สามารถที่จะรันโดยใช้ตัวไฟล์ source code ตัวนี้ในการรันต่อไปได้เลยเอาละครับ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้จะได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองรันตัวแอปพลิเคชันที่เป็น Demo Application ที่ตัว Flutter เนี่ยเขา Auto Generate มาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราจะทำการรันผ่านตัว Emulator นะครับ วิธีการรัน Emulator เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับตรงนี้นะครับ ตรงมุมล่างขวามือนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นตัว device ครับที่ตัว VS Code เนี่ยมันทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับ ให้เราเอาเมาส์คลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นตัว device ที่เราจะทำการส่งตัว source code เราเนี่ยไปรันนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันจะเห็นใน Flutter 2.2 เป็นต้นไปเนี่ย เราสามารถที่จะรันเป็นเว็บผ่าน Chrome ก็ได้ หรือรันเป็น Mobile Application ผ่านตัว Emulator ก็ได้นะครับ ซึ่งในเครื่องของผมเนี่ยก็เป็นเครื่อง Macintosh นะครับ ก็จะมีตัว iOS Simulator หรือมีตัว Android Emulator ที่เราได้ทำการสร้างเอาไว้แล้วเอาละครับ เดี๋ยวผมจะเรียกตัว Android Emulator นะครับ ซึ่งผมสร้างเอาไว้แล้วเนี่ยขึ้นมา ก็คลิกนะครับ มันก็จะสั่งรัน โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับตัว Android Emulator เนี่ยก็จะรันขึ้นมาแล้วนะครับ รันขึ้นมาแล้วนะ คราวนี้ครับนะครับ วิธีการรัน source code เนี่ยมีได้หลายวิธีนะครับ นักศึกษาสามารถที่จะกดปุ่มรันตรงมุมขวาบนนะครับ ก็ได้ หรือถ้าหากนักศึกษาอยู่ที่ไฟล์ main.dart เนี่ย ตรง void main เนี่ยก็จะมีเมนูรันให้นักศึกษาสามารถที่จะกดได้ หรือหากนักศึกษาอยากจะใช้ hotkey จากคีย์บอร์ดเนี่ย ก็สามารถใช้ F5 นะครับ ใช้ F5 ได้นะครับ ผมก็จะใช้ฟังก์ชัน F5 กดนะครับหรือผมกดฟังก์ชัน F5 นะครับ กด run นะครับ มันก็จะรันผ่านตัว debug mode นะครับจากนั้นเนี่ยรอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการ compile แล้วก็ run นะครับ แล้วก็เอาไปรันบนตัว emulator ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ สักครู่นะครับเอาละเดี๋ยวผมจะจัดหน้าจอให้สวยงามไปด้วยนะครับผมย่อหน้าจอ VS Code มาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใช้ตัว emulator อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ รอสักครู่นะ ตอนนี้กำลัง compile แล้วก็รันโปรแกรมนะครับ มีข้อสังเกตอีก 1 จุดนะครับ ถ้าหากนักศึกษารันโดยใช้ Debug Mode เนี่ย ตัว VS Code เนี่ยก็จะขึ้นแถบสีส้มนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ แต่ถ้าไม่ได้รันผ่าน Debug Mode เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อสังเกต เอาละรันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอนะครับ แสดงผลหน้าจอ เห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้รันแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันที่เป็นตัว Demo Application เนี่ย มันก็จะปรากฏนะครับบนหน้าจอของ Emulator ที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับ แล้วก็ตรงหน้าจอ VS Code เนี่ยก็จะเกิดแท็บใหม่ก็เป็น Widget Inspector นะครับ ตรงนี้เราไม่ใช้เราก็ปิดไปก่อนนะครับ ผมปิดหน้าจอตรงนี้ไปก่อนนะ นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Demo Application ที่เรารัน ซึ่งตัว Demo Application เนี่ยมันก็จะเป็นทำงานลักษณะของ Counter นะครับ นักศึกษาลองเอาเมาส์มาคลิกตรงตัว floating button ตัวนี้นะครับ คลิกในการคลิกแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะทำการบวกเพิ่มนะครับ จาก 0 เป็น 1 จาก 1 เป็น 2 นะครับ ก็จะมีการบวกการทำงานเพิ่มไปตรงนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของหน้าจอครับ ตรงนี้เนี่ยแถบฟ้าด้านบนนะครับ เราเรียกตรงนี้ว่าตัวส่วนของ toolbar นะครับ toolbar แล้วก็ส่วนสีฟ้าตรงนี้ก็คือหน้าจอหลักของแอปพลิเคชันของเรา แล้วก็ปุ่มสีฟ้าที่มีเครื่องหมายบวก หรืออาจจะเป็นเครื่องหมายอื่นก็ได้เนี่ย เราเรียกว่าตรงนี้ว่าเป็น floating button นะครับ เอาละคราวนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดในประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของการ hot load นะครับ ซึ่งการ hot load เนี่ยมีประโยชน์มากเลยก็คือว่ามันทำให้เราสามารถที่จะแก้โปรแกรมพร้อมกับดูผลของการแก้ไขไปได้โดยอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมลองแก้ให้ดูนะครับว่าเมื่อแก้ไปแล้วเนี่ยแล้วกด save นะครับ มันจะเกิดการ hot load แล้วมันจะ refresh application หรือว่าแสดงผลของการแก้ไขให้โดยทันทีทันใดเนี่ยอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มต้นครับผมจะทำการแก้คำ title ตรงนี้นะครับคำ title บน toolbar ตรงนี้นะครับ จากเดิมที่เขียนว่า Flutter Demo Homepage นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้เป็นชื่อของผมเนาะนะครับ ตรงนี้นะครับบรรทัดที่ 25 ตรงนี้ผมจะแก้นะครับ เป็นชื่อของผมก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เซฟพอเซฟนะครับ มันก็จะ hot load นะครับเซฟแล้วก็เห็นไหมครับ ตรงนี้ตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงในทันทีทันใดเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวอีกสักหนึ่งจุด เดี๋ยวผมจะมาแก้นะครับ ข้อความตรงนี้นะครับ ข้อความตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีข้อสังเกตให้เห็นนะครับ ผมมาแก้ข้อความตรงนี้ผมแก้คำว่า Computer Science ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เซฟ hot load นะครับ แล้วก็ดูการ hot load นะครับ ข้อความเนี่ยมันเปลี่ยน แต่ว่าตัวเลขที่เรากดบวกนะครับ สะสมเอาไว้เนี่ยมันยังคงเดิมนะครับ นั่นหมายความว่าตัวมันจะไม่ใช่การตัวการ hot load เนี่ยมันจะไม่ใช่การ restart แอปใหม่นะครับ แล้วก็เมื่อไม่มีการ restart แอปใหม่เนี่ยตัว state เดิมที่เราทำไว้เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ข้อมูลเดิมที่เราทำการบวกสะสมไว้เนี่ยมันยังคงอยู่นะครับ ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเฉพาะส่วนที่เราแก้ไขเท่านั้นนะครับ ตรงนี้แหละก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งของการ hot load นะครับที่นักศึกษาควรได้รู้ไว้นะครับ เอาละแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมจะสาธิตให้นักศึกษาดูก็คือในเรื่องของการจัดเรียงโค้ดให้สวยงามนะครับในตัว extension ที่เราติดตั้งไปเนี่ยก็คือทั้ง Dart แล้วก็ Flutter เนี่ยนะครับมันจะมีส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือในส่วนที่เราเรียกว่าเป็น Code Formatter นะครับสมมุติว่าเราแก้โค้ดไปเนี่ยนะครับบางครั้งมันอาจจะมีการบิดเบี้ยวบ้างนะครับเราลบอย่างนี้ตรงนี้นะครับผมกดแท็บมาบางทีเนี่ยนะครับเห็นไหมว่าโค้ดมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหรือว่าจุดที่มันทำให้สวยงามมากนัก แต่ทุกครั้งที่เราเซฟครับผมจะลองเซฟนะครับ ทุกครั้งที่เราเซฟกด Ctrl S เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีการ format โค้ดให้นะครับนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องห่วงครับว่าโค้ดที่เราเขียนเนี่ยมันจะไม่สวยงามหรือมีการซ้อนทับกันที่ทำให้เราอ่านโค้ดไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราเซฟตัว Editor VS Code เนี่ยมันจะทำการ format โค้ดของเราเนี่ยให้มีความสวยงามเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ผมทำการลบแบบนี้นะครับ ลบตัวคอมเมนต์ทิ้งไปเพื่อให้โค้ดเนี่ยมันสั้น แล้วก็ดูสวยงามนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ต้องเคาะอะไรมากนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าทุกครั้งที่เราเซฟนะครับ หรือกด Ctrl S เนี่ยนะครับ ทุกอย่างมันจะถูกจัดระเบียบให้โดยอัตโนมัติอย่างสวยงามได้ในทันทีนะครับผมค่อยๆลบนะครับ ลบคอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าถึงเวลามันจะไม่สวยงามครับ ดูดีๆนะครับ ตรงนี้เห็นไหมมันมีช่องว่างช่องอะไรอยู่เนี่ยนะครับ ผมกดแท็บมาอย่างนี้ก็ได้ ผมกดเซฟนะครับ Ctrl S ทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆ อันนี้คือข้อดีในเรื่องของการ Auto Format นะครับ เวลาที่เราทำการเซฟนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่นักศึกษาก็ควรจะรู้ไว้นะครับ เพื่อให้เกิดการเขียนโปรแกรมได้สนุกขึ้น แล้วก็เขียนโปรแกรมได้อย่างมีความสุข เอาละครับตรงนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำตัวแถบเมนูตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าดูที่ว่าตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะครับแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันกำลังรันอยู่นะครับและถ้าหากเราต้องการที่จะหยุดนะครับให้แอปพลิเคชันของเรามันหยุดทำงานเนี่ยเราก็มากดที่ปุ่ม stop ตรงนี้ได้นะครับปุ่ม stop ตรงนี้ กดปุ๊บ ตัวแอปพลิเคชันเดิมที่มันกำลังรันอยู่ในตัว emulator เนี่ยมันก็จะหยุดทำงานในทันทีทันใดนะครับเอาละน่า จะเพียงพอนะครับสำหรับการเรียนรู้การใช้งาน VS Code ในการพัฒนา Mobile Application ด้วย Flutter นะครับแล้วก็เดี๋ยวประเด็นต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการส่งการบ้านที่เราจะใช้เป็นช่องทางหลักในรายวิชานี้กันนะครับ เอาละครับนักศึกษาครับเดี๋ยวประเด็นต่อไปเนี่ยคงเป็นประเด็นสุดท้ายที่จะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือในเรื่องของวิธีการส่งการบ้านผ่าน GitHub นะครับว่าเราจะทำอย่างไรบ้างซึ่งผมเชื่อว่านักศึกษาเนี่ย มาถึงจุดนี้แล้วก็คงมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการใช้งาน GitHub อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการ ทำความเข้าใจร่วมกันนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำงานแล้วก็ส่งการบ้านในวิธีเดียวกันได้นะครับ ซึ่งวิธีการส่งการบ้านครับ1โปรเจกต์1งาน1แอปพลิเคชันให้สร้างเป็น1 repository นะครับซึ่งทุกครั้งที่ผมบอกให้ส่งการบ้านเนี่ยนั่นก็หมายความว่าให้นักศึกษาเขียน สร้างโปรเจกต์บนเครื่องของตัวเองเขียนโค้ดโปรแกรมให้เรียบร้อยตามที่ได้รับมอบหมายและจากนั้นครับให้มาสร้าง Remote Repository บน GitHub นะครับแล้วก็ทำการอัปโหลดตัว Local Repository ขึ้นมายัง Remote Repository เพื่อเป็นการส่งงานแล้วก็ส่งลิงก์นะครับของตัว Remote Repository เนี่ยมาให้ผมนะครับเพื่อผมจะสามารถที่จะเข้าไปตรวจได้ นะครับเอาละตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทบทวนให้เข้าใจตรงกันนะครับวิธีการส่งงาน นะครับเริ่มต้นเนี่ยมาที่ Account ของตัวเองนะครับแล้วก็มาที่เมนู New Repository นะครับพอ New Repository เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยววิธีการตั้งชื่อ Repository นะครับให้ตรงกัน นะครับงานใดๆที่เป็น Flutter นะครับให้นักศึกษาตั้งชื่อว่า Flutter แล้วก็ underscore แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับอย่างชื่อโปรเจกต์นี้เนี่ยหรือว่าชื่อแอปพลิเคชันนี้เราตั้งชื่อว่า my first app ใช่ไหมครับเอาละตรงนี้แล้วเราก็พิมพ์ตัว description ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อไว้เตือนความจำนะครับ โอเค Mobile Application แรกของฉันที่พัฒนาด้วย Flutter นะครับก็แค่นี้เองนะครับ เอาไว้เตือนความจำแล้วก็ create repository เลยครับ เอาละครับเมื่อเราสร้างตัว remote repo แล้ว เราก็ copy ชุดคำสั่งตัวนี้นะครับ เพื่อสำหรับเชื่อมนะครับตัว local repository ของเราเนี่ยกับตัว remote repository นะครับ ผมก็เปิด terminal ของ VS Code แล้วก็วางชุดคำสั่งไปนะครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับมันก็จะทำการ initialize local repository พร้อมกับเชื่อมโยง local repository กับตัว remote repository เรียบร้อยแล้วนะครับลองมาดูผลนะครับเชื่อมแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็จะส่งเฉพาะ readme ขึ้นมานะครับ เพราะเมื่อกี้เรา add เฉพาะ readme เนาะนะครับ เราก็ใช้คำสั่งที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็ git add dot git commit -m นะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความ ผมก็คือ upload code นะครับ แล้วก็ git push เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้เองแล้วก็ refresh เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยงานที่นักศึกษาทำก็จะถูกส่งขึ้นมาบน GitHub แล้วนะครับ สร้างเป็นชื่อ repository ตามที่เราตั้งนะครับ จากนั้นเนี่ยวิธีการส่งงานให้นักศึกษาก็ copy ตัว URL ของ repository นี้ แล้วก็เอามาส่งไว้ในช่องส่งการบ้านของ Google Classroom ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เวลาผมตรวจงานเนี่ยผมก็จะทำการโคลนนะครับ ผมก็จะทำการ clone source code จากGitHub แล้วก็เอามารันบนเครื่องของผมเพื่อทำการตรวจงานเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายมากๆนะครับ เอาละครับหวังว่านักศึกษาจะสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าในภาคการศึกษานี้ในรายวิชาการพัฒนาโปรแกรมบนมือถือเนี่ยเราจะมีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนกันอย่างไรนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันแล้วก็ปฏิบัตินะครับได้อย่างสอดคล้องกันในทุกๆคนนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คงมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่านักศึกษาก็จะลงมือปฏิบัติตามไปพร้อมๆกันนะครับ ตามเนื้อหาที่ผมสอนในคลิปนี้นะครับ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติเดียวกันนะครับ เอาละเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปในเนื้อหาต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ